ครับผมหลังจากที่เราดูคันแรกเสร็จแล้วเรามาดูคันที่2ต่อเลยนะครับ ก็เป็นรถสไตล์เดียวกันนะครับ ตัวนี้ โอ้ ไม่มีอะไรแล้วครับกระจกเอาออกหมดแล้วนะครับคันนี้ รกมากเลยนะครับ เป็นรถแอร์เหมือนกันคันนี้ เป็นเครื่อง
มันเครื่องมี
มีบ่
น้ำก็มี
น้ำมีบ่ เครื่องมีน้ำมีนะครับคันนี้
ไม่มีแต่น้ำมันขับมาแบบ
เดินดูรอบๆก่อนเป็นแดบูเหมือนกันนะครับเครื่องยนต์ ข้างในก็ไม่น่าจะมีอะไรมากมายนะครับกระจกอะไรรื้อออกหมดแล้วนะครับ
เดี๋ยวหม้อแบตอยู่ตรงไหนเดี๋ยวดูกัน อยู่ฝั่งนี้มั้ง ฝั่งไหน
อันนี้ก็เป็นเฟืองท้ายอีซูครับ
อยู่ฝั่งนี้มั้ง
ถังน้ำมันแบตเตอรี่ตรง
นี่อยู่ฝั่งนี้อยู่ฝั่งนี้
เดี๋ยวผมง่ายเดี๋ยวพอยกแบตซอยหรอก โอ้รถจอดแล้วนะครับ ข้างในก็ ไม่มีอะไรเหมือนเดิมนะครับ ขออนุญาตพาลงไปดูข้างล่างเลย สงสัยต้องได้ใช้บริการอู่ต่อเจริญยนต์อีกแล้วนะครับ น่าจะ12 เมตรเหมือนกันนะครับคันนี้โอ้ยาวเว้ยคันนี้ยาวครับคันนี้ยาว เขากะว่าจะทำสีนะครับ ก็เลยไม่ได้ทำ เดี๋ยวผมพาไป สตาร์ทดูเครื่องคันนี้นะครับ เอาแบตผมขออนุญาตเอาแบตต่อแบตเตอรี่ ลงช่วยช่างโฟหน่อย
ยกตั้งไว้บนนี้เลย
เอาแบตเตอรี่วางนี้เลยใช่ไหม โอเคครับ หลังจากเราดูคันแรกแล้วอันนี้เป็นคันที่2นะครับติดแล้วนะครับผม แบตไม่มีไฟเรามา3ลูกฮะ
ย้ายหน่อย ย้ายหน่อย นิด
เครื่องแดบูเหมือนกันนะครับเครื่องติดแล้ว แต่เร่งนะ เดี๋ยวดูน้ำนะครับ นี่น้ำมีนะครับ มีหม้อน้ำมันอยู่ในนะครับผมจะ ดูตรงนี้เลยถ้ามันพุ่งมันก็จะเห็น น้ำไม่ดัน หม้อน้ำนะครับ เครื่องก็โอเคอยู่นะครับผม เครื่องดีครับเครื่องดี เครื่องดีทั้งสองคันเลยครับน้ำไม่ดัน เร่งอยู่ตรงนั้นเลยเหรอ เร่งยาวหน่อยเร่งยาวหน่อย เครื่องแดบูนะครับ โฟโฟ โฟ เครื่องดีนะครับเครื่องดี บอกลูกชายมาขยับรถหน่อย รถมารถมา โอเคแล้วครับคันนี้โยกได้ขับได้ เครื่องกับพ่อมี่ไอได้หรือไง พ่อมี่ แอบตรงนี้แล้ว ขอจบคลิป2คันเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับร้านมาวินเชียงกงครับขอบคุณครับสวัสดีครับ ถ้าใครสนใจเครื่องสนใจอะไรดูได้ที่ร้านมาวินเชียงกงกาฬสินธุ์นะครับ